2 3อ่ะ
ครับตอนนี้น้ำก็ได้ท่วม ได้ยึดพื้นที่หมู่บ้านพรที่สาร8หมดแล้วครับนี่คือบ้านผมครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูนะครับ นี่บ้านเลขที่ 41/414 ครับถึงเอวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในก่อนนิดนึง ก็จะเห็นว่า ของวางชั้นสองหมดแล้ว น้ำเข้าไปข้างในหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว มีน้ำเขียวๆนี่ก็จะเป็น น้ำขี้ผสมกันรวมกัน นะครับมาดูทางนี้ นี่คือบ่อปลาที่เลี้ยงไว้ตอนนี้หลุดออกมาหมดแล้วเอาแห ไปครอบมาอยู่แต่ไม่เหลือแล้วครับหลุดออกหมดแล้ว แล้ว ไม่เหลืออะไรทั้งนั้นเลยในบ้าน เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในบ้านตะขาบก็มีครับ นี่มาดูตะขาบตรงนี้ นี่ตะขาบหลายตัวเลยเมื่อวานนี้ก็เอามือไปเกือบตายเมื่อวานนี้ เนี่ยครับเนี่ยตะขาบเนี่ยฆ่าเมื่อเช้าเนี่ย อันนี้เลย เข้าไปดู เข้ามาดูนิดนึง นี่คือข้างในไม่เหลืออะไรแล้ว
ครับ
เหลืออยู่ตู้กำลังจะท่วมแล้วตอนนี้
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ส่วนข้างใน รักแข้งนะครับตอนนี้นี่คือตู้พังหมดแล้วครับนี่ แล้วก็ ของเก็บขึ้นข้างบนหมดหมาเราเก็บขึ้นข้างบนหมดครับ นี่มอเตอร์ไซค์ เราพามาดูมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ก็เก็บไว้ตรงเคาน์เตอร์แล้วไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่รู้น้ำอะไรแต่น้ำอะไรครับ ไม่รู้จิ้งจกเข้ามานอนหรือเปล่าไม่รู้ มีปลา มีตะขาบเยอะแยะ อันนี้ครับทางนี้ ดูไม่ได้เลย ท่านก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ถ่ายอีกทีนึงครับ
อะไรรายงาน จากไหน
รายงานจาก CNN ครับ CNN News โอเค
มาอยู่นี่อยู่ชั่วขณะ